สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม แล้วก็ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในส่วนของห้องเรียนออนไลน์นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันแบบนี้นะ ในตอนแรกเราได้ทำการสร้างเทมเพลตเก็บค่าเริ่มต้นไปแล้วใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ ใครเซฟไว้ตรงไหนก็เปิดขึ้นมานะครับ ผมเปิดขึ้นมานะครับ นี่คือเทมเพลตเก็บค่าเริ่มต้นใครไม่ได้ดูวิดีโอย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆน้องๆมาเขียนแปลนชั้นหนึ่งกับชั้นสองเลยนะครับ โดยจะเอาตัวอย่างงานจากไฟล์ PDF เข้ามานะครับ เอาตัวอย่างงานเข้ามาในนี้แล้วก็เขียนตาม อาจจะแยกออกเป็น สาม ตอนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆน้องๆได้ทบทวนได้ ซึ่งแต่ละตอนผมจะเน้นจุดสำคัญของการสอนด้วยนะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะครับ เปิดไฟล์ถัดมานะครับ ไปที่บล็อกงาน ห้าจุดศูนย์ ใครที่ไม่มีคอร์สเรียนตัวนี้เข้าไปดาวน์โหลดในห้องเรียนได้นะครับ ที่ว่าคอร์สเรียนบ้านสองชั้นเข้าไปดาวน์โหลดได้นะ มันจะต้องมีไฟล์แบบนี้ที่เราจะใช้เรียนนะครับ ไปที่บล็อกงาน ห้า นะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของ Text and Dim Scale ขึ้นมานะครับ โอเค ผมจะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นนะครับ ให้ไปเปิดที่โฟลเดอร์หลักนะครับนะไปเปิดที่โฟลเดอร์หลักก็คือเปิดที่ไฟล์ข้างนอกเนี่ย เราจะเห็นนะครับ ไฟล์ PDF ซึ่งถ้าดาวน์โหลดแล้วก็จะมีนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เราจะมาที่ เอ ขีดศูนย์สาม นะครับ เอ ขีดศูนย์สาม ก็คือตัวนี้ครับ เราจะ insert เอ ขีดศูนย์สาม เข้าไปนะครับ แล้วก็เขียนตามนะครับ อ่ะ โอเค ไปดูกันต่อนะครับ ก่อนอื่นนะ ผมจะเอาในส่วนของตัวหนังสือนะครับ ตรงหัวข้อ header คลิกที่ text ตัวนี้ครับ Ctrl C ไปที่ template ของเรานะครับ Ctrl V วางก่อนนะครับ จากนั้นก็ดูขนาดของ text นะครับ ผมปิด grid ออกไป เปิด คิว พี ขึ้นมา Quick Property และคลิกไปที่ text นี่คือขนาดของ text นะครับ ผมคลิกเข้าไปตรงช่อง hide คลิกขวาแล้วก็กด copy ครับ ปิดออกไปนะครับผมจะไปที่ annotate ผมจะตั้งสไตล์ตัวหนังสือขึ้นมาหนึ่งสไตล์นะครับ ผมเลือกใช้ในนี้ถ้าใครใช้หรือใครดาวน์โหลดเทมเพลตเก็บค่าเริ่มต้นที่ผมเอาไปแจกในห้องเนี่ยนะครับ จะมีไทยสารบรรณ พี เอส เค อยู่นะครับ ผมเลือก พี เอส เค ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมแก้ชื่อเขาเป็น พี เอส ไทยสารบรรณหนึ่งร้อย นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คลิกที่หัวข้อ Hide ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวาวางครับ ผมจะล็อกสไตล์ตัวนี้ให้มีขนาดเท่านี้เลย ซึ่งผมจะใช้ในแบบ Apply กด close ออกไป นี่นะครับ แล้วเราจะสังเกตว่าเรา standby ไทยสารบาญหนึ่งร้อย ขึ้นมาไว้ตรงนี้ อ่ะทีนี้ไปดูตรงนี้นิดนึง ผมกดเข้าไปที่ Style Annotate อ่ะ Style ในส่วนของ Dim นะครับ ผมต้องการ ซี เจ็ดสิบห้า ปกตินะครับ ซี เจ็ดสิบห้า ปกติ ไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าใครมีก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่มีนะครับ ให้ไปที่ไฟล์เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปที่นะครับ เจ็ดสิบห้า ผมเลือกใช้ ซี เจ็ดสิบห้า ตัวนี้ครับ Ctrl C ไปที่ Template Ctrl V ครับ วางไว้ครับ นะครับ ถ้าเข้ามาแบบนี้นะครับ ถ้าเข้ามาแบบนี้นะ แสดงว่าโปรแกรมนะครับ มันไปรับค่า annotative ให้ delete ออกไปก่อนนะครับ delete ออกไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีปัญหานะ ให้คลิกตรงนี้นะครับ แล้วเอา annotative ซี เจ็ดสิบห้า ตัวนี้ออกไปเลยครับ คลิกขวาแล้วก็ delete ครับ ไปนะครับ อี เจ็ดสิบห้า ตัวนี้ด้วยนะครับ คลิกขวา delete ครับ อ่าออกไปนะครับ ออกไป สองตัวแล้วนะ ไม่มี annotation scale หรือ annotative มีแค่ตัว default ที่โปรแกรมกำหนดมาให้ในตอนแรก ผมปิดออกไปนะครับ โอเค จากนั้นไปที่นี่ใหม่ครับ อ่าคราวนี้ผมเอา เจ็ดสิบห้า มา อ่าเอามา สองตัวก็ได้นะครับ E กับ C Ctrl C นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ Ctrl V วางครับ แล้วคลิกวาง เมื่อคลิกวางนะครับ คุณสมบัติของเขาต้องไม่เปลี่ยนนะ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนใช้ไม่ได้นะ ผม delete ทิ้งไปนะครับ แล้วก็มาดูที่นี่นะครับ มันจะเข้ามาในนี้เลยนะครับ ก็คือ E เจ็ดสิบห้า กับ C เจ็ดสิบห้า นะครับ อ่า ผมจะติ๊ก C เจ็ดสิบห้า เป็น อ่า ตัวใช้งานเลยนะครับ นี่มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ อ่า โอเคนะ จากนั้นผมลบตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ปิดในส่วนของ คิว พี ไป ดับเบิลคลิกสองครั้งเพื่อซูมเข้ามาให้อยู่ในส่วนของ Center นะครับ โอเค กลับไปที่หน้า Home ผมจะทำการ insert ไฟล์ พี ดี เอฟ เข้ามานะครับ ดูนะฮะ เป็น เอ ขีดศูนย์สาม ตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ใช้โปรแกรม AutoCAD ตั้งแต่เวอร์ชันสองพันสิบหก ลงไปเนี่ย อาจจะไม่มีนะ ไม่แน่ใจ ถ้าไม่มีก็ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ที่ insert ส่งไปให้อีกทีหนึ่งในส่วนของห้องเรียนนะครับ อ่ะไปที่ insert ครับ ผมกดที่ พี ดี เอฟ ครับ จากนั้นผมกดไปที่ตรงนี้ครับ Open ครับ เลือกหมายเลขสี่ ให้แน่ใจว่ามีการตั้งค่าตามนี้นะครับ กดโอเคไป เรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการระเบิดชิ้นงานก่อนนะ จากนั้นก็จะเข้าสเกลนะครับ X Enter ครับ เข้าสเกลนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง scale หรือพิมพ์ S C นะครับ คุมชิ้นงานทั้งหมดนะครับ พิมพ์ S C กด Enter ครับ เลือกจุดอ้างอิงที่จะกำหนดเป็นสเกลจริงนะครับ คลิกตรงจุดนี้ พิมพ์ R กด Enter ไปครับ คลิกจุดเดิมนะครับ แล้วก็ลากเมาส์มาที่ตรงนี้ครับ แล้วป้อน สามจุดห้า Enter ครับ ดับเบิลคลิกลงมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเปิด grid เราจะสังเกตเห็นว่าชิ้นงานของเราอยู่นอกเหนือแนว grid นะครับ ให้ทำการ move เขาขึ้นไปนะครับ ให้อยู่ประมาณสักกึ่งกลางครับ ประมาณนี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นซูม Extend ขึ้นมา ชิ้นงานจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมจะทำการปรับแต่ง Dimension เพื่อจะเอามาตรวจสอบเช็ค ในส่วนของชิ้นงานว่ามันได้สเกลจริงหรือเปล่านะครับ ไปที่ Annotate ครับ คลิกไปที่ตรงนี้ครับ ให้แน่ใจว่าเราเลือก ซี เจ็ดสิบห้า ครับ ไปที่ Modify ผมจะปรับจุดทศนิยมให้เหลือแค่ สอง จุดนะครับ ลดออกไป จากนั้นตรวจสอบนะครับ พิมพ์ D L I นะครับ Dimension Linear Dimension Linear สามารถกดเลือกได้จากตรงนี้นะ แล้วก็ตรวจสอบเลยครับ ว่ามันได้เท่ากับ สามจุดห้า ตามขนาดที่เราต้องการจะเช็คหรือเปล่า เห็นไหมฮะ ค่านี้กับค่านี้ตรงกันนะครับ ค่านี้กับค่านี้ตรงกันแสดงว่าได้สเกลตามที่เราต้องการ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการ insert เอาตัวงานเข้ามา จุดสำคัญของตอนแรกที่เราคุยกันก็คือ หนึ่ง ทำการปรับแต่งนะครับในส่วนของ dimension นะครับ แล้วก็เอาไฟล์ PDF เข้ามา ทีนี้มาดูนะครับ เมื่อเอาไฟล์ PDF เข้ามาปกติแล้ว layer ที่มีการตั้งค่าไว้นะครับ เมื่อมีการเอา PDF เข้ามานะครับ มันจะมี PDF อีกหลายตัวเข้ามา ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆน้องๆต้องเอาออกก่อนนะครับ เอาออกไปก่อนนะครับ เราสามารถคลิกที่ Layer Property Manager ตรงนี้ก็ได้ หรือพิมพ์ แอล เอ ก็ได้นะครับ ทดลองนะครับ แอล เอ กด Enter นะครับ ทีนี้ดึงขอบด้านซ้ายมือออกมาให้เห็นอย่างน้อยนะครับ ให้เห็น transparency อ่ารูปแบบของการโปร่งแสงตรงนี้ด้วย แล้วก็ด้านล่างก็ตามความเหมาะสมนะ ถ้าคอมของใครนะครับ ไม่แรงนะ ก็แนะนำให้เลือกทีละสิบตัวนะครับ อย่างเช่นผมคลิกตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วผมก็เลือกเลื่อนเมาส์ลงมานะครับ ผมจะเอาทั้งหมด กดปุ่ม shift ค้างไว้แล้วคลิกตรงนี้ครับ ทุกตัวที่เป็น PDF ผมเอาออกหมดเลยนะครับ จะเป็นการรวม layer ครับ คลิกขวาแล้วก็ merge ครับ จริงๆ ตามหลักไอ้ merge selection layer เนี่ย มันก็คือการเอา layer ออกนั่นแหละนะครับ แต่ในความหมายของการรวมคือรวมแล้วก็เอาชิ้นงานที่เหลือไปฝากไว้ใน layer ไหนที่เราเลือกครับ ในที่นี้ผมเลือก layer ศูนย์ กดโอเคไป แล้วกด yes ไป โปรแกรมจะทำการเอา layer ทุกตัวออกไปนะครับ ถ้ามันมีงานหรืออะไรหลงเหลืออยู่ในนี้เขาจะไปฝากไว้ใน layer ศูนย์มันจะทำให้ layer ของเราน้อยครับเดี๋ยวเราจะจัดกรุ๊ปได้ง่ายขึ้น มันจะทำงานไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ เราจะเห็นว่าทุกส่วนอยู่ในนี้อยู่ในส่วนของ layer ศูนย์ก่อนนะครับ ทีนี้เราไปดูกันนะครับ ในหัวข้อนี้เราจะทำการเซฟงานไว้ด้วยให้ทดลองนะครับ พิมพ์ ยู เอ็น นะครับ ผมต้องการจะตั้งให้เป็นเมตรนะครับ พิมพ์ ยู เอ็น กด enter ไปครับ ให้แน่ใจว่าที่นี่นะครับ เลือกเป็นเมตร แล้วก็กดปุ่มเซฟไว้นะครับ กดโอเคไว้ นี่นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมา เดี๋ยวนะครับ เราจะทำการสร้าง grid นะครับ สร้าง grid ตามหัวข้อหลักนี่แหละ แต่ grid ที่เราจะสร้างนะครับ เราจะทำให้เป็นในส่วนของ annotation scale เพื่อจะเอาไปใช้งานในส่วนของแบบขยาย แบบขยายคืออะไรครับ สมมุติว่าเราเขียนแบบแปลนปกติอัตราส่วนที่กำหนดไว้คือเท่านี้นะครับหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า แบบขยายผมอยากจะขยายห้องน้ำตรงนี้นะครับ ขยายห้องน้ำนี้ โดยผมอยากจะใช้อัตราส่วนที่หนึ่งต่อยี่สิบ หรือหนึ่งต่อยี่สิบห้า ดังนั้นสัญลักษณ์ต่างๆที่โชว์อยู่ในแบบเมื่อไปอยู่ในกระดาษนะครับ กระดาษอย่างเช่นกระดาษ เอ สาม เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีขนาดเท่ากัน นี่คือความหมายของการทำนะครับ ชิ้นงานให้เป็น annotation scale นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ให้เซฟหัวข้อนี้ไว้นะครับ เซฟไว้นะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ Save As ครับ อ่า เก็บไว้ในนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้ว่าตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตอนที่สอง ผมจะใช้คำว่านะครับ insert ไฟล์นะครับ PDF นะครับ อ่า นี่นะครับ ตอนที่สองนะครับ insert file ไปเลยแล้วก็กด save ไว้ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนี้เราจะเอาไฟล์ตัวนี้มาเขียนต่อนะครับ คือผมต้องการจะแยกให้น้องๆเพื่อนๆได้ฝึกตามนะครับ ไปทีละช็อตไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวตอนถัดไปนะครับ เราจะมาเริ่มสร้าง grid แล้วก็มาสร้างในส่วนของรูปแบบที่มันเป็น annotation scale นะครับผม